สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาทางไกลค่ะ กับยายมา พากันมาสี่คนค่ะ
เที่ยวพร้อม
ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง ว่าจะได้บ่ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็บ่เป็นตะลงอีก
บ้านเชียงอาดค่ะพี่น้อง เอากินเอา เนี่ยพี่น้อง
พ้อ หัวแต่พ้อจุเดียวนี่แหละค่ะ
เห็ดปวกใหญ่ค่ะ จุเดียวก็คุ้มค่ะ เพราะเห็ดปวกใหญ่ เบิ่งขามันหน่อยเนาะ ขาบักใหญ่
นี่
เนี่ยพี่น้อง
เบิ่งดอกนี่เด้อ
ดอกนี้มาให้เพิ่นเบิ่งนั่นน่ะ คืองามแท้
โอ้ย
โอ้ พี่น้องเพียค่ะ ขาบักใหญ่ ดี เห็ดปวกใหญ่ค่ะ ก็ได้อ่อนซ้อน <laughs> หาอีกค่ะพี่น้อง
งามงามพู้นนะ อยากให้มันแม่นๆ หมู่เห็ดปวกนี่เนาะ
ซ้อปันดอกบัวเนาะ ซ้อปันดอกบัวพี่น้อง
เอาไปเบิ่ง รู้จักบ่คะ เอาไปเบิ่งจุ่มนั่นดู นั่นน่ะหมากเขา เอา มดกินหมดแล้ว มดกินหมดแล้ว
มดกินค่ะพี่น้อง
ได้บ่
พี่น้อง กำลังจีค่ะพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่ค่ะ เห็ดปวกใหญ่ค่ะ โอ้ย ดอกหลุดมานะพี่น้อง นะคะ ขากะบักใหญ่เลยพี่น้อง นะคะ พี่น้องคะ กำลังจีค่ะ กำลังจีพี่น้อง แต่ดินกะแข็งหลายหลาย ดินแข็งหลายค่ะ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ เห็ดปวกใหญ่ พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็มาออกหม่อง เอายากกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง ลอยอยู่พุ้นพี่น้อง ลอยบกอยู่พุ้นน่ะ
ที่นาเขาว่าน่ะ เจ้าบ่มาทางนี้
มาบ่ได้ ไปโลด
น้ำก็กลัวกับหมอ
พี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดปวกใหญ่ค่ะ
มันไปเอาบ่ได้ แล่นขึ้นไป
พี่น้องเคยเห็นคนลอยได้บ่คะ ลอยมาปานน้ำ ลอยมาเอาเห็ดค่ะ ใส่ละให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกใหญ่บ่ ลอยมาปานเนี่ย พุ้นพี่น้อง พุ้นค่ะ พุ้นพี่น้อง
เออ
ค่ะ
บอกไปถามเบิ่ง บ่ได้ บ่ได้
โอ๊ย นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็ดปวกใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกจิกค่ะ ต้องจิ้มก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีมือเดียว มือหนึ่งถ่ายโทรศัพท์ค่ะ มือหนึ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ
เอางัดทางงัดบัดน่ะ
งัดทางงัดพี่น้อง งัดทางงัดพี่น้อง งัดทางงัดค่ะ
เอางัดทางงัด เอาเฮียงไหลเพิ่นสิได้ยิน เอาให้มันหมดเด้อ เสียล่ะ
นี่ค่ะ เบิ่งกระต่ายพี่น้องเบิ่งนะ
อ๋อ แต่ดอก อันนี้ของเขา
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งท่าเอาเห็ดค่ะ ท่าเอาเห็ดพี่น้อง
ลำบากหลาย
ลำบาก ลำบากปานใดก็ทนค่ะ
โอ้ กระต่าความ นี่ละจังว่า โอ้ ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่อยู่ เอา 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 เอา
ใบกะขาดพอ ดอกกะขาดพอ ดอกบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย จิ้มเลิกหลาย จิ้มไก่ก็รอกก็ได้
โอ๊ย
อย่าขุดเอาขี้ดินมันไปนำเด้อ อย่าไปปลูกเฮือนบ่ <laughs> เอาขี้ดินไปปลูกเฮือน ยายเนี่ย บ่เอาแต่เห็ด เอาขี้ดินไปปลูกเฮือนว่ามค่ะ
ขี้ดินมันอึดนะ อยู่บ้านพี่น้อง ขี้ดินมันมีอีกบ่ เอาซอกเบิ่งกัน
บ้านแล้วค่ะ นี่ละ ได้มื้อน่ะ
ไปหาเห็ดทางไกลค่ะ พอได้แก้วอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ของหลานค่ะ ของหลาน โอ้ ดอกนี้ด้วย ให้พี่น้องเบิ่งนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ
อันแมงยังกินมันบุ่นเนาะ
พุ่นเสดอกหนึ่ง เปิ้นดอกใหญ่ๆ ไหมพี่น้องเขาเบิ่งนะ
นี่บ่
พุ่นน่ะ โอ้ ขาตุกุพี่น้อง นี่ของอีสานหาแนวกินค่ะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ